จดจดแคปแล้ว โอเค แคปแล้วก็แคป นี่ ปู่เป็นพยาน ปู่เป็นพยาน ได้เลขแล้ว คือเป็นเงียบๆ เอาก็อยู่ศาลก็สิเงียบๆก็สิฮ้องว้ายว้ายอยู่ซั่นบ่เนาะ หกเจ็ดห้า หกเจ็ดห้าพี่น้อง
แม่นอยู่ดอก
อืม ตัวนี้ก็คืออยู่เดะล่ะ เป็นตางามอยู่ดอก เป็นตางามอยู่นะครับ หกเจ็ดห้า แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยว
ตัวนี้เด้อปู่เอ้ย
อืม อย่าตั๋วกันเด้ ตั๋วกันบ่ได้เด้ อืม กระดาษเลขไทยแน่นอนนะครับ อย่าบอกผู้ใดเด้ ผู้ใดเห็นแล้วอย่าบอกไผอักเอาเฮา อักเอาแข็งๆ
เองรถจริง
กินยาหมอเคนมันเศร้าปวดเศร้าเจ็บ อืมไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดเอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออั่นเด่นอยู่คนสารก็ซ่ากันว่าซั่นว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นแล้วจังว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืกบัดมาพ้อยาหมอเคนเลยกินและถืกปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อกินยาหมอเคนแล้วเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ยอันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอิหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเคนนี่ถืกไปนำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเคนอย่างเดียว